สวัสดีค่ะพบกับครูใบบัวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพามาฝึก Ear Training กันค่ะ เดี๋ยวครูใบบัวจะกดโน้ตนะคะ แล้วทุกคนฟังแล้วลองร้องตามนะคะ ให้ออกเสียงคำว่าลาค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ อีกรอบนะคะ อ่ะตอนนี้ลองร้องดูนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยกันนะคะ ลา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  อีกหนึ่งรอบนะคะ ลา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  ผ่านไปแล้วกับข้อแรกนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่สอง ลองมาทายกันดูนะคะ ฟังอีกรอบนะคะ อะลองร้องดูนะคะ อ่ะมาเฉลยกันนะคะ ลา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  อีกหนึ่งรอบ ลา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  เก่งมากๆค่ะ
สุดยอดเลยค่ะทุกคน อย่าลืมนำไปฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีทักษะการฟังที่ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย